กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านถ้ำสิงห์ หมู่ที่หนึ่งตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมาชิกก่อตั้งจำนวน แปดสิบ คน ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสาม คน มีเงินสัจจะสะสมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนบาท ซึ่งเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นด้านการบริหารจัดการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีนายนิคมศิลปะสอนเป็นประธานกลุ่ม ซึ่งสำหรับผลงานของกลุ่มออมทรัพย์ขอเชิญชมได้เลยค่ะ